สวัสดีครับ พบกับผมช่อง Na NuenGz ในเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว deck เอ่อ Black Magician หรือว่า Dark Magician นั่นแหละ <coughs> เอ่อต้อนรับ อี เอ็กซ์ ใหม่ที่กำลังจะมานะ แล้วก็ อี เอ็กซ์ deck ใหม่ก็จะเป็น Black Magician นะฮะ แล้วก็แน่นอนนะ เจ้าใบนี้รี ซึ่งไม่รู้ว่า Circle รีไหม ถ้ารีก็ต้องทำใจฮะ เพราะเป็นสไตล์โคนามิอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่รีก็ก็ก็ไม่ได้เสียหายอะไรอยู่แล้ว <laughs> โอเค มาเริ่มรีวิวแล้ว เริ่มจาก skill ก่อนเลย เราใช้เป็นผมนะ ผมไม่ใช่เรา ผมเนี่ยแหละใช้ skill Balance <laughs> ความสามารถคือ ก็อารมณ์เหมือนประมาณแบบตอนเราจั่วมามือแรกใช่ไหม เราจะมีทั้ง monster เวทและกับดักในมือ ซึ่งเงื่อนไขในการทำงานก็คือเราจะต้องใส่การ์ด monster เวทกับดักเนี่ยให้มีอย่างละหกใบขึ้นไป แล้วก็อีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือเราไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษได้ หรือจะให้ความสามารถของ monster ทำงานได้ใน turn แรกสุดของเราอ่ะ ก็คืออัญเชิญแบบพิเศษไม่ได้ แล้วก็ใช้ความสามารถของ monster ไม่ได้นะใน turn แรก แล้วก็อ่ะเริ่มที่ใบแรก Dark Illusion การ์ดใบนี้จะถือว่าเป็น Dark Magician โอเค แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งคือใน turn คู่แข่งนะ ถ้ามีการ์ดเวทกับดักทำงาน แล้วมีเขาอยู่ในมือเนี่ย สามารถทำการอัญเชิญเข้าออกมาได้ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือ ถ้ามีการ์ดเวทหรือกับดักทำงานเหมือนเดิมนะ และถ้าเขาหงายหน้าอยู่ในสนาม สามารถทำการอัญเชิญ Dark Magician ที่อยู่ในหลุมเนี่ยออกมาได้ อ่า อ่า การ์ดใบต่อมา กากากา Magician ความสามารถเขาก็คือสามารถเปลี่ยนเลเวลตัวเองนะ ให้เป็น หนึ่งถึงแปด ได้ ก็คือเอามาเปลี่ยนเลเวลเพื่อทำการ Exceed นั่นแหละ ถามว่าทำไมถึงใส่กากา Magician แทนที่จะใส่ไอ้เจ้านักบวช อ่า เพราะว่าผมไม่มีนักบวช <laughs> ไม่ไงคือผมผมไม่มีนักบวช ผมเลยใส่เจ้าตัวนี้แทน แถมเจ้าตัวเนี้ยยังสามารถเรียกออกมาด้วยเอ่อ Magician Navigation ได้ด้วย อ่า หรือใส่มานะ ก็จริงๆก็ใช้งานได้ดีด้วยนะ เออ โอเคไปต่อมาเอ่อ Draft Star Dragon Planet Eater ความสามารถก็คือในตอน End Phase นี่ที่การเป็นเนี่ยทำการอัญเชิญมา เราสามารถเลือกเอ่อ เอ่อ monster เจ็ดดาวธาตุแสงหรือมืดเนี่ยขึ้นมือได้เออก็คือ turn ที่อัญเชิญเข้าออกมา และเขายังมีชีวิตอยู่รอดยันจบ turn นะ ตอน End Phase ก็จะเราสามารถเลือก monster เนี่ย เจ้าเจ้า Dark Magician หรือ Dark Illusion เนี่ยขึ้นมือได้ โอเค ประมาณนี้ ซึ่งก็ไม่ทับซ้อนกับ Balance นะ Balance เขาบอกว่า turn แรกสุดของเราเนี่ยห้ามใช้งานความสามารถใช่ไหมแต่เจ้าความสามารถของเจ้า Dark เจ้า Dark Star Dragon เนี่ยทำงานในตอน End Phase ไงก็คือจบ turn เราแล้วก็คือใช้งานได้ โอเค ใบต่อมา Dark Magician ไม่มีเทคนะ เออ มอนเหลือง โอเค ใบต่อมาไซโคนยิงแผงหลัง โอเค แล้วก็ใบต่อมา Magic อ่าไม่ใช่ Magic Dark Magical Circle เออเขาสามารถเอ่อเขาเนี่ยเป็นเวทต่อเนื่องนะ และการ์ดเป็นได้เป็นการ์ดหัวใจสำคัญใน deck นี้เลย ถ้าใครจะทำ deck นี้จริงๆเนี่ยผมแนะนำให้ใส่ประมาณ สองถึงสาม ใบขึ้นไปเลยนะ ใส่ใบเดียวไม่คุ้มจริง ใส่สองใบขึ้นอ่ะกำลังดี ความสามารถก็คืออ่าใช้งานการ์ดเขาจะมาจะดู top deck เราสามใบ จากนั้นสามารถเลือกเอา Dark Magician หรือเวทกับกับดักที่มีเทคเกี่ยวกับ Dark Magician เนี่ยขึ้นมือได้อ่า แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือ ทุกครั้งที่เราทำการอัญเชิญ Dark Magician ออกมาไม่ว่าจะเป็นแบบปกติหรือพิเศษ เราสามารถทำการ target การ์ดคู่แข่งเนี่ยหนึ่งใบ แล้วก็ทำการรีมูฟออกนอกเกมไปได้เลยอ่าเด็ดปะล่ะ โอเคไปต่อมา The Eye of Timaeus อ่าการ์ดใบนี้ก็คือสามารถทำการเลือก Dark Magician ของเรา จากนั้นเราจะสามารถทำการอัญเชิญ Monster Fusion ออกมาได้เลย โดยไม่สนเงื่อนไข ก็อารมณ์ประมาณว่าเรามี Dark Magician ในสนามใช่ไหมแล้วแล้วเราอยากเป็น Dark Cavalier อยากเป็น Dark Paladin Amulet Dragon เนี่ย เราก็แค่ใช้ Timaeus กับ Dark Magician เราสามารถทำการอัญเชิญเจ้าพวกนี้มาได้แล้ว ก็อะไรประมาณนี้โอเค การ์ดใบต่อมา โซ่ความสามารถก็คืออ่าสามารถทำการเลือก Monster Effect ในสนาม หนึ่ง ตัว แล้วก็negate ความสามารถทั้งหมด แล้วก็เจ้าตัวที่โดนการ์ดนี้สวมอยู่จะทำการโจมตีไม่ได้อ่าแล้วเมื่อเจ้าตัวที่โดนสวมการการ์ดนี้สวมอยู่ถูกทำลาย การ์ดนี้ก็จะถูกทำลายไปด้วยโอเค แล้วก็ไปต่อมา Magician Navigation ความสามารถก็คือเราสามารถทำการอัญเชิญ Dark Magician ที่อยู่ในมือเราเนี่ยได้หนึ่งใบ แล้วก็สามารถทำการเลือกเผ่าจอมเวทที่เป็นเลเวลเจ็ด หรือต่ำกว่าธาตุมืดใน deck ออกมาได้ ก็สามารถใช้เรียกทั้งตัวเขาเอง แล้วก็ Dark Illusion หรือจะเรียกกากากา Magician ออกมาก็ได้อ่า แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือ ถ้าเราทำการควบคุมการ์ด Dark Magician อยู่เนี่ย แล้วเวทกับกับดักของคู่แข่งเนี่ยทำงาน เราสามารถที่จะรีมูฟการ์ดไปเนี้ยออกนอกเกม จากในหลุมนะ ออกนอกเกม เพื่อที่จะ negate ความสามารถของเวทกับกับดักที่ทำงานของคู่แข่งได้อ่านี่แหละคือความขี้โกงมันนะ โอเคใบสุดท้าย Trap Hole ถ้าใน trap เราถ้าใน trap ถ้าในหลุมเราไม่มี trap เลย การ์ดนี้สามารถทำงานได้ก็คือเลือกการ์ดในสนามสองใบแล้วทำลายทิ้งซะอืมก็จะถามว่าถ้าในหลุมเรามีเจ้าพวกนี้อยู่ใช้งานได้ไหมก็ใช้งานไม่ได้ครับ อืม ก็เป็นการ์ดตายอะแต่ว่าก็ไม่ได้ไร้ค่านะ ก็เอามาให้ Dark Cavalier ใช้งานต่อได้อ่ามาเริ่มที่ความสามารถ Dark Cavalier ต่อเลย Dark Cavalier ความสามารถก็คือเขาจะเพิ่มพลัง หนึ่งร้อย ต่อการ์ดเวทกับดักที่อยู่ในสนามแล้วก็ในหลุมของทั้งสองฝั่งอ่าและการ์ดนี้สามารถทำการโจมตีคู่แข่งในสภาพ ป้องกันก็ยังตีทะลุได้เออคือตีตีทะลุตีทะลุอ่ะเออง่ายตีทะลุ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือ เมื่อมี effect target เกิดขึ้นในสนาม เราสามารถทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ เพื่อที่จะ negate ความสามารถนั้น แล้วก็ทำลายความสามารถเอ่อทำลายไอ้เจ้าตัวที่ทำให้เกิดความสามารถนี้ได้ นี่แหละเอา ถ้าสมมุติเจ้า Trap Hole ไร้ค่าแล้วใช่ไหมก็เอามาใช้ทิ้ง negate ความสามารถของ Dark Cavalier ก็ได้นะ อืม แล้วก็ Dark Paladin ก็ความสามารถก็คือถ้าเอ่อมีการ์ดเวททำงานใช่ไหมเราสามารถทิ้งการ์ดบนมือได้หนึ่งใบ แล้วก็ทำการ negate เวทนั้นได้ แล้วก็การ์ดนี้จะบวกพลังโจมตี ห้าร้อย ต่อเผ่า มังกรที่อยู่ในสนามโอเคการ์ดใบต่อมา Amulet Dragon เมื่อเขาทำการอัญเชิญออกมานะ ก็จะทำการรีมูฟ การ์ดเวท การ์ดเวทใช่ไหม อ่าทำการรีมูฟการ์ดเวทที่อยู่ในหลุมของทั้งคู่เนี่ยทั้งเราและคู่แข่งเนี่ยออก แล้วก็จะบวกพลังหนึ่งพลังโจมตีหนึ่งร้อยต่อการ์ดเวทที่ตัวรีมูฟออกด้วยความสามารถของเขานะอืม แล้วก็เมื่อการ์ดเวทถูกทำลาย เราสามารถเลือกเผ่าจอมเวทที่อยู่ในหลุมเราเนี่ยทำการอัญเชิญออกมาได้ โอเคใบต่อมาอ่าทีเด็ดอยู่แล้วใบนี้ Illusion Magician อ่า ก็ความสามารถนะความสามารถ turn ละครั้ง ถอด material ของเขาหนึ่งแล้วทำการอัญเชิญ monster เผ่าจอมเวทที่เป็นมอนเหลืองออกมา และจากนั้นเมื่อเผ่าจอมเวทมอนเหลืองเราทำการโจมตีเนี่ยสามารถเลือกการ์ดของคู่แข่งหนึ่งใบ แล้วก็ทำการรีมูฟออกนอกเกมได้ ซึ่งมันเอ่อมัน combo กันกับ Circle ได้โหดร้ายมากนะบอกว่าโหดร้ายมาก เพราะว่า เราทำการเรียก Illusion ออกมาได้ใช่ป่ะ แล้ว Illusion เนี่ยทำการถอด material เขาเพื่ออัญเชิญ Dark Magician อ่า แล้วถ้ามี Circle อยู่ใช่ไหม เราเรียก Magician ออกมารีมูฟของคู่แข่งออกหนึ่งใบ แล้วเมื่อเราเรียก Magician ออกมาแล้ว Magician ทำการโจมตีก็รีมูฟคู่แข่งอีกหนึ่งใบอีก บอกเลยว่า combo คู่กับ Circle เนี่ยคือโหดร้ายมากนะใบนี้ ถ้าไม่มีถ้าคู่แข่งไม่มีการ์ดกันนี่ถือว่า ต้องต้องร้องไห้นะ <laughs> โอเคใบต่อมา Gaia Dragon อันนี้ก็ เอ่อเอาเอามาใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินอืมตีทะลุ ตีทะลุ def เขาสามารถคือตีทะลุ def แล้วก็ใบสุดท้ายเจ้าแมงมุม แมงมุมถอดเลยก็รีมูฟออกนะ ใบสามัญอยู่แล้วใบนี้มีติดทุกทุกคนเนาะอืม โอเคมาดู replay กันเลย ก็ replay ก็ไม่ Dark Magician ในยุคปัจจุบันเนี่ยจะไม่เหมือนกับเมื่อก่อน เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นแบบสายลับแบบจ๋าใช่ไหมแต่ Dark Magician ในสมัยนี้ก็จะเป็นสายกึ่งตีได้อ่าเพราะว่า ถ้าไทยรับแบบเมื่อก่อนก็คงไม่ไหวเนาะอืม อันนี้เจอกับ deck Red Resonator นะ <laughs> Red Resonator deck Resonator Red Resonator เฉย อ่ามือเราค่อนข้างดีนะ แต่เราได้เริ่มหลังนะ ถ้าเริ่มก่อนนี่คือแบบ ที่สุดแล้วล่ะ อ่าฝั่ง Resonator ก็ลำของเขานะ ปกติ อ่าฮะ เรียก Red Rising อ่า Crimson เรียก Red อ่า เพิ่ม life point เออนี่ผมเล่นใน rank ที่ เป็นอีเวนต์ของไอ้เจ้า Kingdom เลยนะ เออ ถึงได้มีบวกพลังกันเนี่ยนะ มีบวกธาตุมืดสามร้อย อ่า เข้า turn ผมก็ทำการใช้ Circle นะ แล้วเขาก็ <laughs> Cosmic Cyclone ใส่ ไม่เป็นไรนะ ยังไปต่อได้อยู่ แล้วก็หมอบ เอ่อมี Magician Navigation แล้วก็โซ่ไว้ อันนี้ก็อ่าเขาใช้ไอ้เจ้าเนี่ย เจ้าคอเนี่ยเรียก ของเขาออกมานะรีมูฟนี่ก็เรียก tuner อีก แต่เขาก็ไม่ได้ synchro ต่อนะ เหมือนเขาชะล่าใจอะไรไม่รู้ เหมือนเขาจะคิดว่าจะปิดเกมได้แล้ว เขาก็ไม่ได้ทำการเอ่อทำการเรียก synchro ออกมาต่อนะ เออเขาใช้เจ้าตัวเลสโนวาตีเข้ามาเลย ซึ่งก็เสร็จผมนะ ผมก็ใช้โซ่คุมเลย อ่าพอมาคุมเสร็จแล้ว ผมก็ใช้เจ้า navigation ต่อ อ่าเรียกได้ Black Magician เข้ามาแล้วก็เรียก Dark Illusion เข้ามานะ อ่าเข้า turn จัว แล้วผมก็ลงอ่ากับการ Magician แล้วก็เปลี่ยนเลเวลให้เป็นเลขเจ็ดอ่าเปลี่ยนเลเวลเป็นเจ็ดนะ แล้วก็ทำการ Exceed เป็น Illusion แล้วก็ถอดเรียก Dark Magician ออกมาอีก เออ <coughs> อ่าจังหวะนี้เจ้าตัวนี้ทำอะไรเราไม่ได้แล้วเพราะเราทำการ negate เขาไปแล้ว จังหวะนี้เขาก็โดนเรารีมูฟเล่นเลยนะเออแล้วก็อย่างที่เรารู้นะมือเขาไม่มีอะไรจะแก้แล้วล่ะ แล้วก็ตีไป อ่าฮะ ประมาณนี้ครับผม ครับผมเนี่ยนะครับผม <laughs> โอเค อีกตานึงนะ อันนี้เจอกับบูอายนะฮะ อันนี้ผมอาจจะพูดอะไรไม่ค่อยเยอะหน่อยนะ เพราะผมเจ็บคอฮะ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ดูแลสุขภาพกันตัวเองกันด้วยนะครับผม อ่า ก็ลง แทนอีเตอร์นะ เออ ก็เรียก Dark Illusion ขึ้นมือแล้วก็หมอบไซโคลนกับ Navigation ไว้ อ่า เซก <coughs> อ่า ทิ้งไข่นะ แล้วใช้เสกแซกเสกนะ เรียกไว้ออกมาเพื่อรีมูฟแผงหลังผม ผมก็เปิดเลย เรียกแบ็กมิเชียนเข้ามาสองตัวเลยนะ ทั้งในมือแล้วก็ในเด็กออกมา อือฮึ ผมใช้ไซโคลนนะ ตอนเขาจบ turn ยิงแผงหลังเขา ผมก็เรียกจักเอ่อ Illusion ลงไป อ่า แล้วจบจบ turn นะไข่ลงสุสานเขาก็เรียกบูอายออกมาอีก อ่า จังหวะนี้ผมเฮงมากนะ ผมจั่วได้ Circle พอดี นี่แหละที่ผมบอก combo มันน่าเกลียดตรงนี้แหละ อ่า เนี่ยทำการ Exceed Illusion Magician นะ อ่า อ่า แล้วก็เรียก Magician ออกมา แล้วก็ Circle นะทำงาน แล้วก็ remove เขาออกอีก อ่า นี่ก็ตี Magician ตีความสามารถ Illusion ก็ remove ออกอีก เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่า ถ้าผู้แข่งไม่มีการ์ดกันเนี่ย combo นี้นี่คือแบบ <laughs> น่า น่าเกลียดมากนะ บอกเลยว่ามันโหด มันโหดจริง combo นี้น่า น่ากลัว ก็ต้องเน้นย้ำด้วยนะว่าคู่แข่งไม่มีการ์ดกันนะ เออ <laughs> ถ้าเขามีการ์ดกันเราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะ โอเค เล่นสดตาหนึ่งนะ เฮ้ย ผมว่าผมไปนี่ว่านี่ เล่นในอีเวนต์ Duelist Kingdom อย่าลืมมาทำอีเวนต์กันด้วยนะครับ ได้ของรางวัลนะ ต่างๆมากมาย ตามสไตล์เกมนั่นแหละ อีกอย่างอีเวนต์นี้สนุกนะ สนุกสนุก จะมีโบนัสเพิ่มพลังตามธาตุด้วย อ่ะ เจอ Resonation Resolution Resonation เออช่างมันเถอะ ขอให้ยิงฮะ ช่วงนี้เจ็บคอ พูดอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โอ้โห อะไรครับนี่ ฟืบเขาให้ โอ้โห วิ แจ็คพอต เอาไงดีวะ เทิร์นหน้าจะมีแท็บโฮกับโซ่ หมอบไปใบหนึ่ง <coughs> เราก็ต้องสมควรลงไปตัวหนึ่งนะ เพราะว่า กันเหนียวอะ ถึงจะรู้ว่าเขาสามารถซิงโครเป็นแปดดาว แล้วก็ <laughs> โยนเอาลงหลุมได้ก็เถอะ เนี่ย แล้วพอ deck ไหนผมชอบเนี่ย เออ ผมบอกว่า deck ไหนผมชอบเนี่ย แม่งรีวิวออกมา <laughs> เป็นงี้ทุกที ให้ตายเถอะ <coughs> อ่าฮะ ไงต่อลูกพี่ ผมทำอะไรพี่ไม่ได้อยู่แล้วพี่ ตามสบายเลยฮะ จริงๆเราเล่นเสี่ยงตายได้อีกอย่างหนึ่งนะ คือเรา turn หน้าเราก็ลง circle เพิ่มอีกใบหนึ่ง ถามว่าจำเป็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูแน่งานอีกที อ่า เกณฑ์ไรนะ อ๋อ เป็น Red Hot เว้ย อ๋อจะ <coughs> เฮ้ย มาทรงนี้ สงสัยจะโดน โอ ที เค ซะแล้วล่ะ อ้าวเขายังเขายังปราณีเรานะ <laughs> เขายังปราณีเราจริงๆนะเนี่ย ยังไม่ตายแต่คางเหลือง ถามว่าถ้าใช้แหบโหแหบวางไปก็ ยากว่ะ ต้องเล่นต้องเล่นท่าเสี่ยงละ โอ้โห โอ้โห ดวง ดวงจ๋า คือล่าสุดผมทำคลิปเปิด เอ่อบล็อกโปเกมอนไปก็ ดวงค่อนข้างจะ <laughs> อัปรี มาเล่นในนี้ก็ยังดวงไม่ดีอีกเหรอเนี่ย โอ้โห สุดจริงๆ เอาเลยเพื่อน ทำอะไรก็ทำ จริงๆนายเปิดสวนใบนี้ตั้งแต่แรก เราก็ไม่สามารถดู top deck ได้นะ เราก็ตัดใจในแรกเลยนะเพื่อน นายทำอะไรทำ ทำเลย ตีเข้ามา ตีเข้ามาเลย ตีฉันสิ เออ ก็เอาเป็นว่า ภาพเท่ๆนี้ก็ดูเอาจาก replay เอาแล้วกันนะ Dark Magician นี้ก็ ถือไว้ไว้อยู่ในฐานเดียวกับ Blue Eye ครับ คือ ถ้ามือดีก็เล่นได้ แต่ถ้ามือแย่ก็คือเล่นไม่ได้เลยฮะ <laughs> ก็เหมือนอารมณ์เหมือนปาตะกี้เลยฮะ โอเค โอเค การ์ดแต่ละใบหาจากไหนได้บ้าง Dark Illusion อันนี้หาได้จากอีเวนต์นะ อีเวนต์ของยูกิ ก็มันจะมีในตัว ยู อาร์ ครับ เรียกแรกก็ได้เลย <coughs> อ่าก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 ามิกเชียน อันนี้หาได้จาก อ่า เจ้าตัวยูมะ ก็ไปเล่นเกตนะ เดี๋ยวก็ได้เอา ตัว ไอ้เจ้าตัว Planet Planet Eater ก็อยู่ในตัวแรงอ่า แลกได้เลย ตัวแรง เอส อาร์ Dark Magician ทุกแบบเลยนะ ทุกแบบหาได้จาก เอ่อ หาได้จากทุกตัวที่เป็น อาคาน่า แล้วก็ เอ่อ มูโต ยูกิ อาเทม ได้หมดเลยนะ เจ้าพวก Dark Magician เนี่ย ได้หมด ได้หมด ไซโคน ไซโคนนี่จาก เอ่อ แอนโท เอนโทมิก เทอริโอ อืม Dark เอ่อ Circle Circle อยู่ใน ฟิวชั่น ฟิวชั่นเฉย Future Horizon ขออภัยฮะ พูดผิดหลายรอบแล้ว <laughs> เจ็บคอจริง อ่ะ The Eye of Temius อ่า อยู่ใน Garden of Rock ฮะ โซ่ อันนี้อยู่ใน Shining Hope อ่า Magician Navigation อันนี้อยู่ใน Guardian of Rock เหมือนกัน ก็เดี๋ยวก็จะมีใน อี เอ็กซ์ Deck ที่จะถึงแล้ว <laughs> แล้วก็ Tap Hole Vision of Ice แล้วก็ Dark Cavalier อันนี้ได้จาก เอ่อ เป็น อี เอ็กซ์ Deck นะ อยู่ใน Master of Chaos Dark Paladin อันนี้อยู่บล็อก Crimson Kingdom Amulet Dragon อันนี้ก็อยู่บล็อก Guardian of Rock เหมือนกัน Illusion Magician อันนี้อยู่ใน Pendulum Genesis Gaia Dragon อันนี้อยู่ใน Infin Infinite Ray แล้วก็เจ้าตัวแมงมุมนะอยู่ใน Photon of Galaxy ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอดูของใหม่ที่เป็น อี เอ็กซ์ ของ Black Magician มาอีกทีนะ ว่าจะมีอะไรมาเพิ่มแล้วก็ทำให้ deck นี้เก่งขึ้นแค่ไหนก็ อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ เอ่อ Black Magician มาก็ไม่พลาดแน่นอนนะครับผม ก็เดี๋ยวจะจัดขึ้นมาอีกรอบนะ ก็ถ้าใครอยากจัด deck Black Magician ก็ ลองอ่า list นี้ดูได้ครับ list นี้ก็เล่นสนุกเหมือนกัน ไม่นับไอ้ที่เล่นสดตะกี้นะ เออ ถ้าใครชอบก็กดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ รักษาสุขภาพกันด้วยครับ